สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งผลการออกลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันพุธ เลขที่ออกก็คือ หกสี่หนึ่งสี่แปดศูนย์ เลขสี่ตัว หนึ่งสี่แปดศูนย์ สามตัว สี่แปดศูนย์ สองตัว แปดศูนย์ เรามาดูกันว่าสูตร สี่สูตรมีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างครับ มาเริ่มจากสูตรหนึ่งลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเข้าไปที่หนึ่งสี่ครับ ผมวงกลมไว้ให้เลขสี่ เลขเข้าไปที่หนึ่งสี่ แปดศูนย์ นี่ครับ สูตรหนึ่งเข้าอีกแล้วครับ งวดที่แล้วก็เข้าสองตัว งวดนี้เข้าหนึ่งสี่ครับสำหรับสูตรหนึ่งลาวพัฒนา สูตรต้นฉบับครับ เข้าหนึ่งสี่ครับสองตัวเลย แล้วก็มาหลักร้อยสี่แปดศูนย์อีก ต่อไปก็ลาวพัฒนาสอง ลาวพัฒนาสองก็เข้าสี่ครับ ผมวงกลมให้เลขสี่ที่ผมบอกว่ามีเลขที่มันชนกัน ที่สรุปให้ ก็เข้าไปที่เลขสี่เลขออกไว้ที่หนึ่งสี่แปดศูนย์ก็เข้าหลักร้อยด้วย เข้าหลักหน่วยล่างด้วยครับ นี่ครับ หนึ่งสี่แปดศูนย์ ก็เข้าไปที่สี่ตัวเด่น แล้วก็ตรงนี้มีแปดตรงนี้มีศูนย์ เลขเข้าไปที่หนึ่งสี่ครับสูตรสาม สูตรสามงวดนี้ เจ็ดเก้าห้าสูตรนี้ไม่มาครับ แต่ว่าหลักร้อย หลักร้อยตรงนี้ เลขมันออกอะไรครับ หนึ่งสี่แปดศูนย์ไม่มาครับ มาหลักสิบสองตัวล่าง ให้ได้ตรงนี้สามตัวก็คือ หนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้เขียนไว้ก่อนที่จะลงในคลิปช็อตครับ สูตรสามโหลด สูตรสี่ก็โหลดครับ แล้วก็สูตรนี้ที่ผมบอกว่า เด่นสามกับสี่ก็สี่มา นี่ครับหนึ่งสี่มันเข้าตรงนี้ ที่จับสามตัวให้มีแค่หนึ่งสามสี่ นี่ครับสี่มาหลักร้อย มีสี่มีแปด สูตรนี้เริ่มกลับมาเข้าอีกแล้วครับ แล้วก็สูตร ลาวพัฒนาใหม่สองสูตรที่ผมคำนวณ งวดวันก่อนที่ คำนวณใหม่ขึ้นมาสองสูตร เข้าตรงนี้ครับโอ้โหเข้าสี่ตัวครับใน ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนะครับเลขหกตัวเนี่ย เลขเข้าไปหนึ่งหนึ่งสี่แปดศูนย์ สูตรนี้มาสี่ตัวครับ หนึ่ง สี่ แปดศูนย์นี่ครับ ตรงนี้ก็ เด่นหนึ่งก็หนึ่งมา แต่ตรงนี้ที่เขียนให้มันเป็นร้อยสิบตรงนี้ไม่มาแต่มาเข้าตรงนี้ครับเข้าเลขหกตัว สี่ตัวเลยครับหนึ่งสี่แปดศูนย์เลยสูตรใหม่สูตรนี้ เพิ่งคำนวณได้งวดที่สองนะครับเพราะงวดงวดที่แล้วก็เข้างวดนี้งวดที่สองเข้าอีก เลขหกตัวนี่ครับเข้าไปสี่ตัว แล้วก็สูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง อันนี้มาแค่สี่หลักร้อยครับเพราะว่าสามตัวข้างล่างมันจะเป็นหลักร้อยแล้วมาหนึ่งสี่ตรงนี้ครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วตรงนี้มาแปดตัวหนึ่ง มาหนึ่ง เลขออกไปที่หนึ่งสี่ แปดศูนย์ แล้วก็ลาวพัฒนาใหม่อีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็สูตรใหม่ครับ ที่คำนวณของ งวดก่อน งวดนี้ก็เข้าไปที่เลขแปดเด่นแปดกับสอง เลขออกไปที่หนึ่งสี่ แปดศูนย์ มาสี่ตรงนี้มาศูนย์ตรงนี้ สี่แปดศูนย์นะครับ มาสามตัวเลยเนี่ย แล้วก็เด่นแปดกับสองก็เข้าไปที่แปด เลขออกแปดศูนย์ สูตรนี้ งวดที่แล้วเข้าหกสอง งวดนี้ เข้าสี่ตัวเหมือนกันครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมบอกให้ดูตรงนี้ ตรงที่ตีเส้นให้เลขหกตัวมันเข้าหนึ่งสี่นี่ครับ แล้วก็แปดศูนย์สี่ตัวเลยครับ ให้ตรงนี้มาสี่หนึ่งหนึ่งสี่ ตรงนี้มาหนึ่งกับแปด ที่จับให้ตรงนี้ ไม่เข้าอะแต่เข้าเลขตรงหกตัวนี่ครับ สี่ตัวบนเลย หนึ่งสี่แปดศูนย์ โอ้โหสูตร สูตรใหม่ๆนี่เลขเข้าสี่ตัวสี่ตัวครับสามสูตรเลย นี่ครับ สูตรนี้ก็สี่ตัวบน ล่างเลยนี่ก็สี่ตัว แล้วลาวพัฒนาชนเด่น ชนแล้วมางวดนี้ หลักร้อยเข้าครับเข้าไปที่เลขสี่ แล้วก็ได้หนึ่งสี่สองตัวล่าง แต่ตรงนี้เลขสามที่มันชนกันมันไม่มาผมบอกแล้วว่า ถ้ามันมา หกห้าหกเจ็ดงวดแล้วมันจะไม่เข้าละ สี่แปดศูนย์ สามไม่มาครับสี่มาแทนและตรงนี้หลักร้อยก็ยังเข้าครับ ได้หนึ่งสี่แล้วก็สี่หลักร้อย สูตร เด่นชน เพราะมันมาเยอะเกินไป แล้วก็ สูตรนี้ สิบบนลาวพัฒนาใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็เข้าไปที่สี่หลักร้อยครับข้างล่างสามตัวจะเป็นสี่หลักร้อยตรงนี้ก็มีแค่สี่หนึ่ง ตรงนี้ก็มาแค่หนึ่งตรงนี้มาแค่แปดเลขหกตัวตรงนี้ไม่เข้าครับแต่หลักร้อยคือเลขสี่ กับสี่ก็ยังมาอยู่ สรุปตัวนี้ที่นี่ไปก็ หลักร้อยอันนี้สูตรเดิมสูตรนี้หลักร้อยก็ยังมาอยู่ครับแต่เพิ่มเป็นสี่ตัวแต่สี่ก็อยู่หลักร้อย ตรงนี้ไม่เข้าครับ สี่แปดศูนย์ สูตรนี้มาแค่หลักร้อยครับสูตร ที่ทำได้หลักร้อย ก็คลิปนี้ก็มาสรุปให้เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชม เดี๋ยวงวดหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ